ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย ประกาศออกมาเป็นฉบับที่ 10 แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เหนืออีสานกลางใต้ฟังด่วนเลย จังหวัดไหนได้รับผลกระทบบ้าง และที่สำคัญนะคะ ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนค่ะ ล่าสุดนะคะ ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำนะคะ ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ก็แตกแล้ว ชาวบ้านจะอยู่อย่างไรแบบไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ ใครที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณประเทศไทย เริ่มตั้งแต่วันนี้ 17 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ก็ประกาศออกมาเป็นฉบับที่ 10 แล้วนะคะสำหรับการเตือนภัยในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย ล่าสุดค่ะ มีการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ภาคเหนือก็จะมีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางก็จะมีจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรี รวมไปทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑล ภาคตะวันออกนะคะ มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด ภาคใต้ค่ะ จะมีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ต ส่วนวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม ก็จะมีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร แล้วก็เพชรบูรณ์ทางภาคเหนือนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานี ส่วนภาคกลางก็จะมีนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีค่ะ พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด